ตายอะพี่กิ่งตายกิ่งพวกกิ่งเนี้ยครับ
อ่า
แล้วก็
เออนั่นแหละตีก็จัดให้หน่อยเด้อ
อ่า กิ่งเนี้ยครับ แต่จริงๆแล้วครับถ้าเราจะไอเนี้ยครับกิ่งเนี้ยมันก็จะคือเขาเป็นเขาเป็นทรงของเขานะผมไม่อยากให้
เขาทรงเขาแล้วอย่าไปยุ่งเลยทรงเขาเนาะ ทรงต้นไม้เขาอย่าไปตัดเลยอืม
ผมไม่อยากให้เอาออก พี่หาต้นว่าไซส์แบบเนี้ยพี่หาที่ไหนได้
หาต้นว่าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีพี่
โอ้ไม่ไม่พี่เข้าใจไอ้ท่าน
โอ้โหขัดไปขัดมาเกือบได้สามตัว
พี่ไม่แน่นะ พอเราแก่เออมาทางนี้เหรอ
ลมเย็นสบายนะตรงนี้
ครับ
มันตัดต้นไม้ไหมอ่ะ
มันแต่งเอาพี่แต่งเอาอย่างเดียว
เออนั่นแหละก็แต่ง
ต้นไม้แต่งเอาไม่ต้องตัดหรอกเขามีลูกเทวา
ตรงนี้
โอ้พี่เสียทรงเลยเสียฟอร์ม
อยู่ เออฟอร์มต้นไม้กำลังสวยเลยร้อยกว่าปีนะต้นนี้
ผมสวย
เออ
เดี๋ยว ผม
แล้วก็แต่งเอาเนาะ
ผมมาขอหวยเกือบได้นะบอกก่อน
เอามาขอหวยเกือบได้ใช่ไหมตีเออ
ผมมาขอเกือบได้จะให้ตัดพี่
ต่อไปท่านให้โชคให้ลาภนะเนี่ย
กุฏิก็เผื่อที่จะแบบ
ขยับมาตรงนี้
ครับ
สมมติว่า ทางเข้าแล้วก็ขยับไปก็ได้
ทางเข้าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละพี่ตุ๊ก
กุฏิอาจารย์ทาเยก็จะอยู่ใกล้ต้นไม้ตรงนี้นะฮะก็จะมี
ต้นไม้อาจารย์จะได้
เดี๋ยวก็จะมีพระพุทธรูปมีองค์เทพ มาอยู่ตรงต้นไม้
ตรงนี้เป็นประตู
ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้านะฮะด้านหลังก็จะมีด้านหน้านะให้ดูความคืบหน้าหลังจากเราถมที่ถมทางเรียบร้อยวันที่สิบเก้า มกราคมนะฮะจะวางศิลาฤกษ์ ในการ สร้างหลักปักฐานสมาคมอัสดินสาขาสุรินทร์แล้วก็สร้าง กุฏิสงฆ์
อาคารมันก็จะเป็น
สร้างอาคารสำนักงาน
อย่างนี้เพราะว่าอาคารมันจะอยู่แนวยาว
เพื่อเก็บอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็กายอุปกรณ์ที่นี่นะครับ
ถ้าเกิดที่จะให้กุฏิไปข้างหน้า
อันนี้กุฏิมา
กุฏิอาจารย์ทาเยก็สร้างตรงนี้เนาะ
อยู่ประมาณนี้เนาะเพราะมันจะหันหน้าไปทางโน้นไง
อ่ากุฏิ อ่ากุฏิหันหน้าไปทางนู้นใกล้ต้นไม้
จริงๆทางนู้นนะห้องน้ำอยู่ต้องวางตำแหน่งฝั่งนี้เลยพี่ หลังหลังอ่าถ้าถ้าถ้าอันนี้คือเราเพื่อที่เราจะใช้งาน
ฮะ
ถ้าเราจะใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือเผื่อที่จะแบบ เวลามามันยังไม่มีห้องอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออมัน หันหน้ากุฏิติดกับกุฏิมันน่าเกลียดไปไหม
มันมันต้องเอาอย่างนี้ก่อนนะครับว่าห้องน้ำที่เราต้องใช้งาน
ว่าหันไว้นี่รับแดด หันไว้นี่รับแดด
ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาห้องน้ำไว้ใช้งานก่อนแล้วก็ค่อยนะทางนี้ห้องน้ำล่ะพี่
เออ คิดว่าอาคารมันจะอยู่อย่างนี้ไง ถ้ากุฏิหันไปทางนี้เหรอ กุฏิก็ขยับมาหน่อยนี้เนาะ
นี่หันไปทางทิศเหนือดิดี ทิศเหนือ
ถ้าห้องน้ำข้างๆตรงนี้เนาะ